สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมอยู่กับช่องพี่ป๊อปปังปังนะฮะสำหรับคลิปนี้นะพี่ป๊อปปังปังพาคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวชมกันที่วัดพระขาวนั่นเองนะครับก็สืบเนื่องจากพี่ป๊อปปังปังเนี่ยได้มีโอกาสมากราบนมัสการพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดนะครับรูปปัจจุบันนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับท่านตลอดระยะเวลาการสนทนาธรรมประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยทำให้พี่ป๊อปรู้สึกว้าวมากๆกับเรื่องราวต่างๆที่อยู่ภายในวัดพระขาวนะฮะอดใจไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมที่จะต้องพาคุณผู้ชมมาเล่าเรื่องราวต่างๆภายในวัดพระขาวให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้และรับฟังกันเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปติดตามพร้อมๆกันครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับพี่ป๊อปปังปังอยู่ในอาคารเรือนไทยหลังนี้นะครับที่บรรจุสรีระของหลวงปู่ทิมนะครับที่วัดพระขาวอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่าอาคารเรือนไทยหลังนี้เนี่ยสวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ป๊อปปังปังเนี่ยจะพาชมแบบละเอียดเลยนะฮะภายในอาคารหลังนี้ จะบอกว่าที่นี่คือ Unseen Thailand จริงๆครับคุณผู้ชม ครับจุดที่พี่ป๊อปปังปังยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่ถ่ายภาพนะที่ลงหน้าปกหนังสือแพรวนะครับที่จะเป็นการ PR หนังซีรีส์เรื่องศรีอยุธยาเดี๋ยวพี่ป๊อปจะปิดหน้าต่างให้ดูนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับนะฮะแสงมันย้อนนิดนึงนะคุณผู้ชม นี่ฮะ นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ดาราก็จะ มานั่งกัน บริเวณตรงนี้นะฮะมาจัดฉากเนี่ยครับแล้วก็ถ่ายให้ติดลายเทพพนมนะฮะตรงนี้เลยนะฮะตรงจุดโฟกัสตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาที่นี่นะพี่ป๊อปปังปังบอกได้เลยว่าถ้าคุณใส่ชุดไทยแล้วมาถ่ายแบบซีรีส์เรื่องศรีอยุธยาเนี่ยจะบอกว่าคุณจะได้ feeling แบบได้ feel แบบย้อนยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมากเลยนะแล้วพี่ป๊อปปังปังได้ข้อมูลมาจากพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดนั่นแหละนะครับที่เล่าเรื่องราวของการสร้างเรือนไทยหลังนี้ที่บรรจุสรีระของหลวงปู่ทิมเนี่ยให้ฟังนะครับว่าลายทองคำนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะคือทองคำเปลวแท้ๆ 100% นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับลงรักก็คือนี่นะฮะที่เป็นสีดำๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าลักนะครับนะฮะหลังจากลงรักเนี่ยที่มันมียางใช่ไหมหลังจากมียางเนี่ยเราก็จะเอาทองคำเปลวเนี่ยแปะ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 นะอันนี้คือแบบดั้งเดิมแบบสูตรโบราณเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ด้วยวิวัฒนาการเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่ใช่รักแล้วพระอาจารย์เล่าว่ามันก็คือสีชนิดหนึ่งแต่ว่าส่วนสีเหลืองๆทองคำที่คุณผู้ชมมองเห็นอันนี้เป็นทองคำเปลวจริงๆนะครับพระอาจารย์เล่าว่านะครับที่คุณผู้ชมเดินเข้ามาในเรือนไทยหลังนี้ที่บรรจุสรีระของหลวงปู่ทิมหลังนี้นะครับที่วัดพระขาวแห่งนี้นะฮะ ภาพวาดลายรดน้ำที่คุณผู้ชมมองเห็นทั้งหมดนี้เลยนะฮะทั้งหลังนี้เลยนะครับ จินตนาการถึงท้องพระโรงนะฮะในสมัยกรุงศรีอยุธยาแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะภายในท้องพระโรงหรือว่าพระที่นั่งที่พระมหากษัตริย์นะครับออกว่าราชการอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่าท้องพระโรงแล้วกันนะครับลายเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะก็จะเป็นลายไทยประมาณนี้เลยแล้วก็ลงรักปิดทองคำเปลวแท้ๆ 100% แบบนี้เลยเอาเป็นว่าปัจจุบันเนี้ยพี่ป๊อปปังปังเชื่อว่าเราหาดูที่ไหนไม่ได้จริงๆนะครับแม้แต่ในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไม่รู้จะไปดูตรงไหนเลยนะฮะถ้าพี่ป๊อปไม่ได้ฟังไม่ได้ยินจากพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดวัดพระขาวเนี่ย ก็จะแบบรู้สึกเฉยๆใช่ไหมเพราะเราไม่รู้จักประวัติพอเราได้ฟังเรื่องราวของการสร้างเรือนไทยหลังนี้แล้วก็ได้ฟังเรื่องของการลงรักปิดทองคำแท้ๆแบบนี้พี่ป๊อปปังปังบอกเลยว่าโคตรตื่นเต้น และในที่สุดเอาจริงๆต้องมาทำคลิปนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักอาคารเรือนไทยหลังนี้นะครับที่บรรจุสรีระของหลวงปู่ทิมที่วัดพระขาวซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือเยอะจริงๆเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่อำเภอบางบานมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยมากราบสรีระหลวงปู่ทิมด้วยนะครับแล้วก็มาถ่ายภาพภายในนี้เลยนะครับภายในเรือนไทยหลังนี้พี่ป๊อปบอกเลยว่าคุณจะได้ feeling คุณจะได้ feel แบบ ย้อนยุคจริงเลยนะแต่ถ้าเกิดใครแบบเอาให้สมบูรณ์แบบเลยนะไปใส่ชุดไทยมาคุณผู้ชมไปใส่ชุดไทยมาเลยนะฮะแล้วมาตรงจุดนี้เลยคุณผู้ชมนี่นะฮะตรงนี้เลยนะครับ มายืนมานั่งอะไรก็ได้มาบริเวณนี้นะครับคุณจะได้ feel แบบย้อนยุคถึงยุคของกรุงศรีอยุธยากันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องราวเด็ดๆยังไม่หมดนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าพี่ป๊อปปังปังขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะขอไปแนะนำร้านอาหารของพี่ป๊อปปังปังนะครับชื่อว่าร้านเย่หลิวอยุธยานะฮะอยู่บนถนนเส้นอยุธยามุ่งหน้าไปอำเภอเสนานะครับก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางบานนี่แหละนะฮะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็แวะเป็นกำลังใจอุดหนุนร้านเย่หลิวอยุธยาให้กับพี่ป๊อปปังปังด้วยแล้วกันนะฮะมีอาหารหลากหลายให้รับประทานไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่นะฮะน้ำใสน้ำตกผัดไทยเกี๊ยวกรอบนะฮะผัดไทยบะหมี่หรือจะเป็นนะฮะเมนูข้าวอาหารตามสั่งรวมไปถึงเมนูส้มตำแซ่บๆหรือว่าเมนูทานเล่นสนุกๆก็มีไว้รอรับบริการให้กับคุณผู้ชมยังไงแวะเป็นกำลังใจให้กับพี่ป๊อปปังปังด้วยนะครับร้านเย่หลิวอยุธยานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่ป๊อปปังปังอยู่ที่อาคารเรือนไทยอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งคุณผู้ชมมองเห็นด้านหลังนะครับที่เป็นสีทองคำนะฮะจะบอกว่าเรือนไทยอาคารหลังนี้นะครับมีแบบชาวบ้านเนี่ยที่เขากำลังแบบที่เขาจะแต่งงานกันเนี่ยเขามาใช้สถานที่ตรงนี้ในการทำพิธีนะฮะในการแต่งงานนะครับแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายภาพเวดดิ้งสวยๆนะฮะภายในอาคารเรือนไทยหลังนี้นะจะบอกว่าคุณผู้ชมตั้งแต่สร้างมาเนี่ยอาคารเรือนไทยหลังนี้เนี่ยมีคู่บ่าวสาวนะคุณผู้ชมเข้ามาจัดพิธีงานแต่งงานเนี่ยสูงถึง200คู่ไปแล้วนะคุณผู้ชมนะรู้สึกแบบ Amazing มากๆเลยเพราะอะไรว่าอาคารเรือนไทยหลังนี้คืออยู่ภายในวัดไงอยู่ภายในวัดพระขาวนี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็น unseen อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่พี่ปอปังปังอยากนำเสนอแล้วก็พาคุณผู้ชมเข้ามาชมเอาเป็นว่าอยากเห็นภายในแล้วใช่ไหมว่าภายในอาคารทรงไทยบ้านเรือนไทยหลังนี้จะมีความสวยสดงดงามประมาณไหนเนี่ยทำไมคู่บ่าวสาวมากกว่า200คู่เขาถึงมาใช้สถานที่แห่งนี้ ในการจัดงานแต่งกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามพี่ป๊อปปังปังเข้าไปดูนะครับผม โอ้โหนะฮะคุณผู้ชมเป็นไงฮะมีแต่ภาพสวยๆจริงๆนะครับจะบอกว่ามีบ่าวสาวนะฮะหลายคู่มากๆนะฮะที่มาจัดการถ่ายเวดดิ้งนะครับแล้วก็จัดพิธีมงคลสมรสนะฮะภายในอาคารเรือนไทยหลังนี้ที่อยู่ภายในวัดพระขาวนะครับถ้ามีโอกาสนะก็ไม่ควรพลาดเลยนะฮะถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่ป๊อปปังปังอยู่ภายในอุโบสถของวัดพระขาวนะครับอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้โหคุณผู้ชม ดูข้างหลังของพี่ป๊อปปังปังนี่ดูภาพเป็นไงฮะ unseen มากๆแล้วก็สวยสวยงามมากๆเลยนะครับตอนนี้ละนะฮะ ชื่นใจจริงๆเอาเป็นว่าคือบรรยายยังไงก็ ไม่สู้มาดูด้วยตาของตัวเองคุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสมาที่อำเภอบางบาลเนี่ยหรือมาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย วัดนี้ห้ามพลาดเลยจริงๆนะครับก็คือวัดพระขาวนะฮะมากราบนมัสการหลวงพ่อพระขาวนะฮะซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถหลังนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะเป็นพระพุทธรูปนะฮะปรางมารวิชัยนะครับสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถของวัดพระขาวนะฮะพี่ป๊อปปังปังบอกได้เลยว่า มันสวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเอาเป็นว่าพี่ป๊อปปังปังจะพาชมแบบนานๆให้เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม จะบอกว่าภายในวัดพระขาวเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นอยุธยาจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาคารเรือนไทยนะฮะหรือจะเป็นอาคารเรือนไทยที่เก็บสรีระของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับมองแล้วเหมือนเราได้เข้ามาอยู่ในวังเลย เข้ามาอยู่ในพระราชวังโบราณในยุคของกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ เอาเป็นว่าพี่ป๊อปปังปังฝากติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วถ้ามีโอกาสมาที่จังหวัดอยุธยาก็มาทำบุญนะครับ แล้วก็มาชมความสวยงามของวัดพระขาวได้ที่วัดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคุณผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยนะฮะที่ติดตามรับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะก็ยังไงขอบคุณมากๆนะฮะเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ